Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Harvest Moon The Wind of Anthos นะท่านผู้ชมนะเป็น Harvest Moon ภาคใหม่ในปี 2023 นะท่านผู้ชมนะ เกมนี้นะครับเป็นเกมเล่นคนเดียวนะครับออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตนะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับราคาประมาณ 1,600 ถึง 1,800 บาทนะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะผมจะมาบอกข้อดีก่อนนะครับสำหรับตัวการซื้อแบบตลับหรือว่าแผ่นนะท่านผู้ชมนะหนึ่งเลยนะครับ เราเสียบปุ๊บเล่นได้ปั๊บไม่ต้องต่อเน็ตก็สามารถเล่นได้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ ไม่เปลืองพื้นที่การจัดเก็บด้วยหรือว่าไม่เปลืองพื้นที่เครื่องด้วยนะท่านผู้ชมนะ อย่างที่2นะท่านผู้ชมนะเวลาเราเล่นเบื่อเล่นจบนะครับเราสามารถขายได้นะอย่างที่3นะสำหรับที่ใครที่แบบว่าเก็บสะสมนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ควรมีไว้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็สามารถที่จะให้เพื่อนยืมได้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวแผ่นตัวนี้นะครับเราจะมาเล่นคู่กับเจ้าตัวเกมเล่นคู่กับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite นะท่านผู้ชมนะตัวนี้เป็นเครื่องเล่นเกมพกพาขนาดกระทัดรัดนะครับความแรง 0.4 teraflop นะแล้วก็มีขนาดหน้าจอ 5.5 นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็น HD นะท่านผู้ชมนะ ให้แบตมาถึง 3,500 มิลลิแอมป์เล่นได้นานสูงสุดถึง 5 ชั่วโมงเลยนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็มิติโดยรวมเครื่องนะครับจะใหญ่กว่า iPhone 13 Pro Max นิดหน่อยนะครับ สามารถใส่กระเป๋ากางเกงไปเล่นนอกบ้านได้สบายๆ ไม่จำเป็นต้องต่อเน็ตนะครับสำหรับเกมที่ไม่ต้องใช้เน็ตนะ ส่วนเกมที่ต้องใช้เน็ตก็ต้องต่อเน็ตไว้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ เนาะแต่ว่าเกมนี้ไม่จำเป็นต้องต่อนะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับตัวเครื่องนี้นะฮะก็ราคาประมาณ 6,990 บาทนะมือหนึ่งศูนย์แท้ประกันศูนย์นะท่านผู้ชมนะส่วนมือสองอยู่ที่ราคาประมาณ 3-4,000 บาทนะครับช่วงนี้ Lazada จัดโปรบ่อยนะลองเข้าไปดูกันได้นะครับราคาอาจจะอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะท่านผู้ชมนะ ต้องบอกอีกนิดนึงนะครับตัวนี้สามารถที่จะต่อลำโพงออกได้นะหรือต่อหูฟัง AUX 3.5 ได้มีช่องใส่เกมการ์ดนะครับด้านล่างเป็นแบบตัวชาร์จแบบ Type C นะครับใส่ micro SD card ตรงนี้ได้สูงสุดถึง2เทราไบต์เลยแต่ว่าตัวเครื่องมันให้มาอยู่แล้ว32 กิกนะท่านผู้ชมนะ มาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปทั้งแผ่นแล้วก็เจ้าตัวเครื่องเลยนะครับโอเค let's go วู้ฮู้ตึงจัดพี่ มาเราจะเดินไป เราจะกลับจุดบ้านเรานะครับท่านผู้ชมนะเกมนี้นะครับจะรันได้ประมาณ30 เฟรมนะท่านผู้ชมนะ ก็ไม่ได้แย่นะครับเล่นได้นะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะพอเข้าไปซื้อของในร้านค้าหรือว่าเปิด map เนี่ยจะรันได้60 เฟรมแบบนี้เลยนะเห็นไหมนี่เลื่อนๆอย่างนี้นะครับ30 เฟรมก็จะแบบตอนที่เราออกมาด้านนอกเนี่ยท่านผู้ชมนะประมาณ 30-40 เฟรมนะมันไม่ใช่30 เฟรมจ๋าๆนะครับมันประมาณ 30-40 เฟรมนะที่ผมเล่นดูเนี่ยนะครับนี่บางฉากก็จะเป็น40 เฟรมถ้า object หรือว่าฉากมันไม่เยอะนะครับนี่เนี่ยตอนนี้ได้40 เฟรมนะครับ นี่ มาเลยครับ มาดูฟาร์มเราก่อนนะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมกด mark ออกก่อน เกมนี้ก็สามารถที่จะทำฟาร์มได้เลยนะตามสไตล์เกมทำฟาร์มนะคนดูนะ ใครที่เคยเล่นนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมจะมา ขุดไร่ขุดสวนแป๊บหนึ่งคนดูตอนเช้าๆ ขุดก่อนอุ้ยไม่ใช่ หัว ปัว ขุดไว้ขุดไว้คนดู โอเค จากนั้นผมจะปลูกนะครับปลูกดอก ทิวลิปนะท่านผู้ชมนะเฮ้ยต้นไม้ไอ้ดอกพวกนี้ก่อนปลูกไปก่อนมันใช้6อันนะ3 4 5 6นี่แล้วก็เลือกตรงอื่นนะครับ plant เฮ้ย เอาคุณเลือกอันอื่นเลยไม่ได้เหรอ ปลูกให้หมดเลยก็ได้คนดูนะ แล้วก็ทิวลิปอีก4 1 2 3ต้องขุดด้วย4ทิวลิปโอเคลดน้ำหน่อยนะฮะท่านผู้ชมนะอันนี้มันตอนกลางคืนแล้วนะที่จริงผมควรไปนอนได้แล้วนะครับ nice รดน้ำให้เรียบร้อย very good very nice รดน้ำให้หมดนะครับแถวนี้ เราปลูกเมล็ดพงเมล็ดพันธุ์เกมนี้สามารถที่จะขี่ม้าได้ด้วยนะแล้วก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้นะครับแล้วก็เขาเรียกว่าพวกไก่วัวอะไรพวกนี้เลี้ยงได้นะ ตอนนี้ผมกำลังทำ quest อยู่โอเค รดน้ำเสร็จแล้วขอเติมน้ำแป๊บหนึ่ง ตักน้ำตรงนี้ very good เอา mark map ออกก่อนไหม ไปเข้าไปนอนในบ้านเรานะฮะท่านผู้ชมนะ เกมนี้สามารถที่จะ craft ในส่วนของอาหารได้นะมีร้านค้าต่างๆนะครับ เล่นตาม quest ก็ได้หรือว่าเล่นชิวๆรายวันพวกนี้ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ Examine ผมจะ save and sleep เนาะวันนี้ yeah นอนจ้า Come on bro วันที่12เอาว่ะเราใช้12มาในเกมนี้ท่านผู้ชมนะ easy มาละจ้านี่ในบ้านก็จะได้ประมาณ60เฟรมมีเครื่อง ทำอาหารใน cooking ในพวกนี้นะแต่ว่าต้องมีวัตถุดิบให้เพียงพอนะครับคนดูนะ ไม่รู้สึกว่าจะมีข้าวสาลีด้วยนี่เรายังไม่ได้ปลูกสินะ yeah อันนี้โหลดฉากคนดู เกมนี้ตกปลาได้ด้วยนะ นี่ เดี๋ยวขุดไร่ก่อน ปลูก ข้าวสาลี wheat seed นี่เมล็ดพันธุ์อันนี้หญ้าขึ้นถอนก่อน รดน้ำก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ ดอกทิวลิป อันนี้มันเป็น quest เรานะครับคนดู มันรดทั้งหมดเลยไม่แน่หรอว่าต้องรดทีละไร่คนดู รดทีละแปลง nice รดแต่เช้ารดแต่เช้า ด้านล่างก็จะมี quest บอกอยู่นะท่านผู้ชมนะ เกมนี้ เสียงเพลงโคตรชิลอ่ะผมบอกเลย very good อ้าวกดผิด นี่โอ้ภาพถือว่าโอเคนะ คนดูไม่คิริวคิเลนะเล่นบนสวิตเนี่ย แต่บางเกมก็คิริวคิเลจัดๆ <laughs> มาคนดูรอมันโตนะครับ แล้วก็ไปทำ quest อื่นรอ เดี๋ยวแล้วมันจะมี quest อื่นตรงนี้นี่ว่า รูปอะไรเอ่ยตรงนี้ นี่ อันนี้ให้ซ่อมอะไรเอ่ย ให้ช่วยอะไรครับพี่ นี่ much time ฉันอยากให้นายแก้ไขให้หน่อยนะ ซ่อมช่วยซ่อมให้หน่อยได้ไหมตรงนี้ ก่อนที่มันจะเข้าฤดูอื่น ว่าไง BIGCOKE นี่ด็อกเตอร์มาคุยกับเรานะครับ นี่เราตัวเรานะ เรามาถามด็อกเตอร์นะว่าเราพอที่จะอะไรได้ไหม นี่ไง woodworking เราต้องซ่อมบ้านหลังนี้นะ ให้ใช้อะไรเอ่ย นี่ประตู อ๋อ ซ่อมฟาร์มตรงนี้นะครับ board lumber นะ ผนังนะ แล้วก็ square lumber นะครับเสา โอเค ไม่มีปัญหาเลยครับพี่ ให้ผมไปทำยังไงนี่นี่โต๊ะครับอยู่นี่นี่ว่า easy take it easy bro นี่ โอเค อ๋อ มาที่โต๊ะแล้วกดสร้างนะ ตรงนี้สำหรับการซ่อมแซมไม้นี่ โอ้ ดีนะเรานั่นไม้มาเยอะ ใช้ประมาณ3อันใช่ไหมขาไป5เย้ดูกันนี้ มันกำลังทำเหรอ เนี่ยรูปติ๊กถูกแล้ว ได้แล้ว โอเค อ๋อ ต้องรอจนเสร็จ5อันสินะ <laughs> นานอยู่นะเนี่ย คนดูผมบอกเลย เย้ เราไปทำอย่างอื่นรอก็ได้นี่หว่า คนดู โอเค 3อัน quest มันต้องใช้กี่อันวะ 4อัน โอเค lumber square 2อันนี้ cancel ก่อน โอเค square 2ใช้เวลา 20 วิ นี่มันจะมีบอกด้วยนะครับว่าใช้เวลาเท่าไหร่ อ่ะ 20 วิใช่ไหมโอเค รอรับได้เลยเรา 1อัน เสร็จยังพี่ 2 อัน โอเค ไป ออกไปข้างนอกครับแหมไปส่ง quest นะท่านผู้ชมนะ วู้ฮู้ตึงจะจัดเลยครับโคตรตึงเลยครับพี่ มาทีนี้ นี่ไปส่ง quest นะครับ กด ZR วิ่งไวนะ ZR ฝั่งนี้นะครับ มันจะวิ่งไวขึ้นนะครับ เวลาเรากดลงไปเนาะฟ้ามาตรงนี้ ชอบ about that อันนี้4 โอเค2 gift ครับส่งให้โอ้ได้เมล็ดพันธุ์บรอกโคลีมาเหรอขอบคุณมากเลยนะที่ช่วยสร้างตรงเนี้ย yeah very good โอ้ quest เราเริ่มขึ้นแล้วว่าแม่งมีบรอกโคลีโอ้ไปปลูกแบบ ผลผลิต ไปซื้อปุ๋ยได้ไหมเนี่ย เอาให้เต็มแปลงก่อน plant โอ้บรอกโคลี5เลยนี่มาโอ้โหเต็มแปลงเลยได้อย่างนี้ ต้องมารดน้ำทุกวันนะเนี่ย ที่จริงมันมีปุ๋ยให้ใส่เลยนะคนดูนะ จะเหมือน Story of Season นะเวลาเราเล่นนะรูปแบบคล้ายๆกันนะครับ Nice yeah very good รดน้ำครับ รดน้ำรดน้ำ รดน้ำ รดน้ำโอเค โอ้โห ฟาร์มเราเริ่มใหญ่แล้วนะคนดูนะแต่ผมไปหา พวกตัว พูดต่อดีกว่าคนดูนะเพื่อที่จะไปหาของแล้วกดลบดูก่อน นี่แล้วกด Y นะ เพื่อค้นหา ผลิตภัณฑ์อันยิ่งใหญ่นี่บรอกโคลี โอเคหาให้หมดแถวนี้ โอ้ได้อยู่นะ wheat โฮม wheat แถวนี้ ไปเดินตามหาตามพูดแถวนี้นะครับ ก็โอเคครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกมHarvest Moon The Wild of Anthos นะท่านผู้ชมนะลิงก์ซื้อเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะท่านผู้ชมนะเป็นเกมที่สนุกและควรที่คุณค่าที่จะสะสมไว้นะสำหรับสายสะสมนะส่วนลิงก์ซื้อเครื่องก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับไปซื้อกันมาได้นะสำหรับวันนี้บิ๊กโก้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า